เว้ามา เอาบ่โยมแม่ว่าหยังไผหยังหลวงตามหาบัวว่าจังไดเมื่อกี้
อ๋อ คุณยายแม่ชีกาญจนาที่ว่าอยู่วัดชนมนั่นท่านบอกว่าหลวงตามหาบัวไปทอดกฐิน
อ่า อืม อืม
ท่านบอกว่ามีพระรูปหนึ่งที่สำเร็จเป็นพระอรหันต์
มีพระ
พระแต่พระที่ไปในนั้นก็ดีใจเมื่อแบบคือจะเป็นท่านนะพอหลวงตามหาบัวบอกว่าคุณแม่ชีกาญจนา
อืม อ๋อ อืม
สำเร็จเป็นพระอรหันต์ท่านเล่าให้ฟัง
โอ้หลวงตามหาบัวบอกว่าคุณแม่ชีกาญจนาเป็นพระอรหันต์
ท่านสำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้วว่าซั่น
บอกหลวงตามหาบัว
หลวงตามหาบัวบอก
บอกญาติโยมที่ไป
ญาติโยมที่ไปเต็ม ไปทอดกฐิน
อืม
ก็พากันดีใจว่าคุณยายสำเร็จเป็นพระอรหันต์
บัดนี้แม่ชีเพิ่นเว้าหยังเมื่อกี้ว่าขึ้นไปหยังว่างเปล่า
อ๋อท่านบอกว่าท่านถอดจิตท่านไปนอนอยู่ในห้องท่านก็ถอดจิต
อืม
ถอดจิตออกไปข้างนอกมีแต่ความว่างเปล่ามีแต่ดอกไม้ยังหอมท่านบอก
อืม
บ่คือเมืองมนุษย์ท่านว่า
อืม
ถ้าไปเล่าให้ใครฟังเขาจะไม่เชื่อว่าเราเป็นบ้าท่านว่า โยมแม่ก็เลย อดหัวเราะบ่ได้ เล่าให้แต่คนที่ไปทางธรรมนะฟัง ขณะคนธรรมดาฟังก็เขาสิว่าท่านเป็นบ้า
อืม
เลยเล่าให้คนที่ไปปฏิบัติฟัง ก็เลยฟัง
แล้วบ่มีเรื่องอีกบ่ซั่น
จักสิมีเรื่องหยัง
เอานะโยมแม่บ่มีเรื่องหยังเว้า บ่มีเรื่องหยังเว้า
บ่มีจ้ะ
บ่ เอาแล้วมีไผแล้ว หยังพระแม่กวนอิมพระแม่เพิ่นว่าจังไดพระแม่
พระแม่ ท่านก็สวดมนต์พระสวดมนต์
บ่
ท่าน
พระแม่ท่านสำเร็จหยังบ่พระแม่
ท่านก็สำเร็จคือกัน
สำเร็จจังได บ่สำเร็จเป็นพระอรหันต์คือกันบ่หรือมีไผทำนาย
บ่ฮู้คือกันแต่ท่านก็มีองค์คือกัน
ท่านมีองค์ว่าท่านเคยเว้าการปฏิบัติว่าจังได
ท่านก็บอกปฏิบัตินั่งสมาธิอิหยังบวช เป็นพระภิกษุณี
อืม
ท่านก็อธิษฐานว่าชาตินี้ขอเป็นชาติสุดท้ายจะไม่ขอเกิดอีก ขอเป็นผู้ชาย บ่ขอเป็นผู้หญิงท่านว่า ขอเกิดเป็นชาติสุดท้าย
ท่าน
จะได้เกิดเป็นชาติสุดท้ายอยู่
อธิษฐานในชาตินี้
ค่ะ
หรืออดีตชาติที่ผ่านมาจังได
ชาตินี้แหละ ท่านอธิษฐาน ขอเกิดชาติสุดท้ายบ่ขอเกิดอีก
อืม
แล้วก็ให้เป็นผู้ชาย บ่เป็นผู้หญิงท่านว่า โยมแม่ก็เลยว่าท่านสิเป็นอยู่บ่ผู้ชาย
เอาคือเพศคือจิตนี่บ่มีเพศ
ก็ท่านอธิษฐาน บ่มีเพศ
ร่างกายมันมีเพศซื่อๆแต่จิตนี่บ่มีเพศหญิงเพศชายจิตน่ะ แต่มาอาศัย มาเกิดเป็นผู้หญิงผู้ชายได้นี่ย้อนตามเพราะผลกรรมที่ทำไว้ และก็บารมีที่เคยสร้างสมไว้นำ แล้วก็ไอ้มาเกิดเป็นกระเทยเกิดเป็นไอ้ แต๋วเกิดเป็นทอมหยังเนี่ยก็กรรมของเขานำ ในครั้งพระพุทธกาลนี่มีพระภิกษุอยู่รูปหนึ่ง เพิ่น เห็นพระสังฆจายแบบ ผิวพรรณดีนะก็เลยมีความ รักใคร่ในพระสังฆจายปุ๊บบัดนี้ เจ้าของเลยกลายเป็นผู้หญิง พระนั่นกลายเป็นผู้หญิง
ค่ะ
ก็เลยอายก็เลยสึกออกไปก็เลยไป อยู่เป็นผัวก็เลยมีครอบมีครัวมีผัวมีลูก บาดนี้คือจังได๋ได้บ่เลยมาขอขมาต่อพระสังฆจายไอ้ร่างกายเจ้าของเลยกลายเป็นผู้ชายคือเก่า
ค่ะ ผู้ชายคือเก่า
นั่นแหละพระสังฆจายเห็นบ่ท่านเลยอธิษฐานจิตท่านบ่ทำให้รูปร่างสวยงามท่านทำให้ร่างกายอ้วนนะ เพราะว่าเพราะเหตุนี้แหละท่านเลย อธิษฐานให้ร่างกายท่านอ้วน บ่เป็นไอ้รูปร่างงามจังซี่นะ
แต่พระแม่เวลาสวดมนต์ท่านอธิษฐานจะไม่ขอเกิดอีกขอเกิดชาตินี้ชาติเดียวท่านว่าและขอเกิดเป็นเพศชาย อธิษฐานแต่แบบนี้เวลาสวดมนต์
แล้วโยมแม่อธิษฐานว่าจังได๋
โยมแม่ก็อธิษฐานให้มีพละกำลังมหาศาลมีสติปัญญาญาณอยู่ตลอดเวลา
บ่ปรารถนาความพ้นทุกข์หลุดพ้น บ่ได้อธิษฐานบ่
ก็อธิษฐานให้มีพละกำลังมหาศาลมีสติปัญญาญาณ อยู่ตลอดเวลาไปไหนมาไหนก็มีแต่คนเมตตาสงสาร และให้พบดวงตาเห็นธรรม ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ในร่างกายให้มันดับสูญให้หมดก็แค่นั้น ให้ลูกหลานเป็นคนดีอยู่ในศีลในธรรม ก็แค่ <laughs> อธิษฐานจะได้
ก็
ก็แค่นั้น
อธิษฐานให้นี่ได้ไปสู่ได้สำเร็จมรรคผลพระนิพพานนี่แหละ ถ้าอธิษฐานแค่นั้นก็ได้แค่นั้นอธิษฐานให้เข้าสู่มรรคผลพระนิพพานให้ได้เกิดสติปัญญาญาณ อาตมาก็อธิษฐานขอให้ข้าพเจ้าได้เกิดมีดวงตาเห็นธรรมเกิดสติปัญญาญาณรู้แจ้งเห็นจริงในธาตุสี่ขันธ์ห้า เพื่อนำจิตไปสู่ความพ้นทุกข์คือพระนิพพาน อาตมาก็อธิษฐานจังซั่นติ
อยู่แม่ก็อธิษฐานแบบนี้
ก็เปลี่ยนก็อธิษฐานใหม่ก็เพิ่มไป
ก็ให้ลูกหลานเป็นคนดีอยู่ในศีลในธรรมไปไหนมาไหนก็มีแต่คนเมตตาสงสาร ให้เจอแต่คนดีๆ
ก็เพิ่มมรรคผลพระนิพพานไปนำก็สิเป็นหยัง ก็เพิ่มขอให้ข้าพเจ้ามีสติปัญญาญาณเมื่อกี้หยังกับอธิษฐานว่าหยังเกิดพละกำลัง
ให้มีพละกำลังมหาศาลมีสติปัญญาญาณให้มีดวงตาเห็นธรรม ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บให้มันดับสูญให้หมด ให้ลูกหลานเป็นคนดีอยู่ในศีลในธรรม
และวันนี้ก็ต่อเลยต่อและขอให้ข้าพเจ้ารู้แจ้งเห็นจริงในธาตุสี่
ขอให้ข้าพเจ้ารู้แจ้งเห็นจริง
รู้แจ้งเห็นจริงในธาตุสี่
ในธาตุสี่
ขันธ์ห้า
ขันธ์ห้า
นำจิตไปสู่ความหลุดพ้น
นำจิตไปสู่ความหลุดพ้น
ซึ่งมรรคผลพระนิพพานเทิน
ซึ่งมรรคผลพระนิพพานเทอญสาธุ
ให้เติมต่อสาธุต่อ ยิ่งยาวไปอีกสิเป็นอย่าง เออ นั่นแหละ
แล้วอธิษฐานสิได้อีหลีบ่
ก็อธิษฐาน
เอา อธิษฐานคือ
คันบ่ได้เฮ็ด
บารมีมันมีอยู่10อย่างไงทานบารมีศีลบารมีเนกขัมมะบารมีปัญญาบารมีวิริยะบารมีขันติบารมี สัจจะบารมีอธิษฐานบารมีเมตตาบารมีอุเบกขาบารมีนี่อยู่10อย่าง นี่เขาเรียกว่าเขา
โยมแม่ไปสวดก็สวดอันนั้นนั่นติ
นั่นแหละเขาเรียกว่าบารมี10ทัศ
สวดหมดในบารมี10ทัศ
นั่นแหละบารมี10ทัศคือ อธิษฐานบารมีก็เป็นอธิษฐานนั่นแหละ
ธรรมจักร
ก็เป็น แรงอธิษฐานเพื่อทำให้จิตใจนี่ เขาใจอยู่ว่าฟ้าอธิษฐานซื่อๆแล้วมันเฮาอธิษฐานขอให้ข้าพเจ้าหิมหายหิวเด้อขอให้ไอ้ข้าวผัดกะเพราไข่ดาวจงบังเกิดขึ้นต่อหน้า <laughs> มันบอกจังไงเอาขอให้ข้าวไอ้ผัดกะเพราไข่เจียวบังเกิดขึ้นต่อหน้าข้าพเจ้ามันก็บังเกิดขึ้นแล้วถ้าบ่ไปเฮ็ด แน่นอน เออ
โยมแม่ไปสวดวิหารบางสวดธรรมจักรชินบัญชร
อืม
ยันทุน แล้วก็อย่างอิติปิโส พระหุงนะ
พระหงส์
อีกอย่างอีกพุทธชังโค
ชังโค
อีกอย่างอีก อุณหะอีกอย่างนะ
ฮะ
อุณหะอีกอย่างนะ
เนี่ยอุณหิต
อุณเหตุ
อธิอุณหิตสวิชโย
ลายยี นั่นแหละลายอยู่
จินบัญชร
ชินบัญชร
ประกันไตรปิฎกได้สวด
พระไตรปิฎกบริสวด
ธรรมจักรได้สวดว่า
ธรรมจักรสวดชินบัญชร พุทธชังคาแล้วก็ อีกอย่างชุมนุมเทวดา อีกอย่างอีกบารมี
ชุมนุมเทวดานี่คือเรียกเทวดามา
เขาเรียกเทวดา
เทวดาฟัง
ฮะ
ชุมนุมเทวดาเชิญเทวดาเชิญเทวดามาฟัง
เออตอนพ่อเสียนั่นแหละ
เวลาเฮาสวด
เปิดอันนี้แหละ
บัดทีนี้ก็
เปิดอันนี้แหละบ่ฮู้สิเปิดหยังเนาะเปิด
เปิดไอ้นี่แหละผลิตวานเมตตังสเมตตาปทันตานั่นแหละ
เอวเมนะ
บ่ต้องหามาถ่ายทางนี้
เออกระทะจังสิเป็นหยัง
เอวเมนะเอวเมสุตัง เอวเมสุตัง
ตอนเรานอนไก่สิไป
เมตตายาภิกขเวนั่นแหละ
นั่นแหละเมตตายะนะ
นั่นแหละไอ้
เมตตายะภิกขเวนะ
นั่นแหละเจโตวิมุตติยาอเสวิตายะภาวิตายะ
เจโต นั่นแหละ นั่นแหละ
บทเมตตา
สวดหมด ก็สวดอันพระแม่กวนอิมอีกพระแม่กวนอิมก็สวดหลาย
ดีแล้ว
กลับมาทุ่มหนึ่ง
วันไหน
วันพระ
วันพระที่ผ่านมานี่
ค่ะเดี๋ยวพระนาก็ไปอีก
ดี แล้วไผมารับ
ก็ไปอาจารย์อำเภอ
บ่ไผมารับอยู่บ้านไผมาส่ง
ไปโยมแม่ไปอาจารย์อำเภอ
ขี่มอไซค์ไป
ขี่มอเตอร์ไซค์ไป ตอนไปก็ไปทางวัดขากลับก็กลับทางทุ่มหนึ่งวัดเขาปิด ก็เลยกลับทางถนนใหญ่ ข้านาก็ไปกับอาจารย์อำเภอ
ในกลางคืนมัน
บ่เป็นหยัง
วาง อันตราย
บ่มีรถดอกค่อยๆขี่ก็ขี่มาหน้าวิหารก็เข้ามาทางบ้านจะอยู่ กลับมา
แล้วไอ้ฉีดโควิดนี่ฉีดเดือนกันยาแม่นบ่
28 กันยา
แล้วโยมแม่แอ๋วยังไม่ทันได้ฉีดได้แม่นบ่
โยมแล้วฉีดแล้ว
โควิดเนี่ย
ฉีดแล้วเห็นเป็นอย่าง
บ่
พี่ชายก็ไปฉีดเมื่อวาน สิเป็นอย่าง
ฉีดไป
หลวงพ่อไปฉีด
แล้วโยมหลวงพ่อก็ฉีดอยู่
หลวงพ่อไปฉีดพร้อมโยมแม่ได้มานั้น
ไทย
แล้วน้อง
เจ้าอาวาสวัดไทยพระเจ้าอาวาสเป็นจิก
น้องฟันได้ฉีดบ่ล่ะ
บ่ได้ฉีด
เออ บ่ได้ฉีดกันแหละบ่ต้องฉีดดอก ให้ฉีดแล้วก็ฉีดไป
ก็พระท่านก็บอกว่า
อาตมา
โควิดก็คือจังสัตว์ธรรมดาสัตว์มาจากเพศที่ว่า เพศต่ำ เพศต่ำแห้ง เฮาก็อย่าไปยึดมัน
มันก็เป็นเชื้อไวรัสชนิดหนึ่งเป็นสัตว์
นั่นแหละ พระท่านเทศน์ให้ฟังอยู่ใน
เป็นสิ่งมีชีวิต
อืม
ชนิดหนึ่ง
มันก็มาจากนั่นแหละเฮาก็
ที่มาอาศัยในร่างกายคนเป็นปรสิต
ให้ระวังตัวเองว่าซั่น เฮาบ่ต้องไปใส่ เฮาก็ทำใจมันอยู่กับใจ อีหยังก็อยู่กับใจหมดว่าซั่นต้องเอาชนะมันให้ได้ พระนั้นอยู่แม่ฟัง
อืม
ฟังแม่ เปิด
มีอยู่ที่เอามาให้นะ
ท่านบอกอยู่ ก็ไปเปิดฟังไปเฮ็ดสวนหลังบ้านก็ไปเปิดฟังนะให้เขาได้ยินแถวนี้
นี่อันมาให้ใหม่พระอาจารย์สุชาติ เปิดว่า
พระอาจารย์
เพิ่นสิเป็นธรรมะชาสั้นๆพระอาจารย์สุชาตินี่เป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่มหาบัว
อยู่
แต่เป็นคนจีน
ทาง ชลบุรี
แม่น
โยมแม่ก็ไป
ชลบุรี
วัดเพิ่นคือจันทร์สวรรค์
วัดเขา
วัดงามแห่งพระอาจารย์สุชาติ
วัดเขาหยัง วัดนั่นแหละไอ้ ที่มีไอ้พระ สลักหน้าหินหน้าผาน่ะเลยพัทยาไปจักหน่อยนั่นแหละ
ไปอยู่
นั่นแหละวัดนั่นแหละ
ไปขึ้นไปสูงว่าซั่น คือจังสวรรค์ ชั้นดาวดึงส์
ดาวดึงส์อยู่ล่ะ บ่ต้องไปติดดาวดึงส์เดี๋ยวพอ ไอ้เวลาจิตสุดท้ายสิไปแต่ดาวดึงส์
ไปดาวดึงส์
ไป โยมพ่อเบิ่ง โยมพ่อบ่ค่อยได้สวดมนต์โยมพ่อยังเป็นนิมมานรตีดอก
แม่ไปสวนชั้นดาวดึงส์แล้ว
ดาวดึงส์ชั้นไหน
ชั้นดาวดึงส์ชั้น2
เออหน่อยกว่าอีก
ชั้น2โยมพ่อชั้น5
ทำชั้นสี่
ก็ได้ให้เราไปชั้น5ชั้น4ก็ได้เห็นสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ก็ดีแล้ว
เอา
เคยเห็นสวรรค์อยู่บ่ บ่เห็นนรก
จะไปติดแต่ไอ้บ่จะไปติดแต่ดาวดึงส์
ขอให้ข้าพเจ้าได้หลุดพ้น
เอาทอนถึง จิตระลึก
เออบ่แม่น
จาก
ถึง
มีแต่อธิษฐานให้ไปชั้นดาวดึงส์เด้อได้ไปอีก
วัฏสงสาร บ
แม่นมีแต่อธิษฐานจังซี่
่ได้อธิษฐานสิดอก
เองมักเว้า
เอาที่ฐานเอาบัดนี้ก็เอาไม้มันน่ะ
อธิษฐานขอให้ข้าพเจ้าหลุดพ้นจากวัฏสงสารไปสู่มรรคผลพระนิพพาน ไปสู่มรรคผลพระนิพพานในอนาคตการข้างหน้านู้นเทิน
วัด ข้างหน้านี้เดี๋ยวบ่ต้องนู่น
ข้างหน้านี้เทิน
นู่นมันไกลโพดข้างหน้านี้เทิน
ข้างหน้านี้เทินสาธุ
ข้างหน้านู่นท่านบอกไอ้
ข้างหน้านี้เทิน
ยังไอ้ มัคคทายกบาตเสกน่ะ นั่นแหละ
ข้างหน้านู้นเทิน
ขอให้ได้พบพระศรีอานในอนาคตการเบื้องหน้านู่น นู่นเทินมันว่าโอ้คือสิไปไกลแท้เนาะว่า
สันจะเจอเนาะ สันจะเจอ
บ่เมื่อยบ่เกิดมาชาตินี้มันก็ทุกข์ยากอยู่แล้วเป็นนู่นโอ้ย สิเกิดหลายภพหลายชาติติซั่น
ไปไกล
แน่นอน มาแค่นี้แหละสาธุ
หลวงปู่สวงสาธุหลวงปู่สวงท่าน
สาธุ
ไปได้ยังหลวงปู่สวง
สาธุ